สวัสดีค่ะคุณหมอเสงถ้าเกิดว่าคนที่ตั้งครันอยู่เนี่ยสามารถทานโคยยวันได้ไหมคะอ๋อให้ประโยชน์มากครับคุณกินแล้วนะฮะคุณแข็งแรงนาะแข็งแรงขอดลอดแล้วค่อยใหม่ๆห่ๆสักสองสมวันคุณก็คุณก็จะแข็งแรงเลยค่ะนะครับแต่ว่าคุณคุณกินโคยยวันนะเมื่อขอด้วก็กินต่อไปอีกสักอีกอีกสักระยะหนึ่งนะค่อยหยุดแล้วลูกคุณจนะจะออกมานะหนึ่งนะแข็งแรงมาก สองผิวจะขาวสามเกิดมาจะไม่มีลูกโรคภูมิแพ้ค่ะเพราะเด็กสมัยเนี้ยเกิดมาแล้วมักจะน้ำบูกไหลนะเดี๋ยวตัวร้องเดี๋ยวเป็นไข้ถ้าคุณแม่คนไหนที่กินโคยูวันนะกินจนคลอดนะครับเด็กแข็งแรงแม่แข็งแรงแล้วก็แล้วก็ฉลาดมากเรียนตึกครึ่เก่งนะจำจำคำพูดไว้นะครับเรียนตึกครือเก่ง แต่ดื้อตั้งต้องยอมรับนะเด็กกินโคยยวันจะดื้อมาคือฉลาดด้วยใช่ไหมคะครับค่ะทานเช้าเอ็นวันละเท่าไหร่คะเช้าสองเม็ดเจ็นสองเม็ดพอค่ะคับหมอขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ